หลวงปู่โต๊ะสามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้ตอนอายุเพียง 26 ปีเท่านั้น และในปีเดียวกันนั้นเอง ท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีด้วย หลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่บำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัด ท่านมักจะออกธุดงค์เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อศึกษาหาความรู้เพิ่ม และได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์ที่ชื่อดังมากมาย เช่น หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ และหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยมีบุคคลระดับสูงของประเทศถามหลวงปู่โต๊ะว่าไสยศาสตร์มีจริงหรือไม่ หลวงปู่จึงหยิบปากกามาเขียนอักขระนะลงบนฝ่ามือของท่าน แล้วจึงยื่นให้ผู้ถามดู จากนั้นท่านก็เอามือนั้นมาเป่า แล้วจึงยื่นมือให้ผู้ถามดูใหม่ ปรากฏว่าอักษรนะนั้นหายไปจากฝ่ามือท่านแล้ว จากนั้นหลวงปู่จึงได้ชี้ขึ้นไปบนขื่อ เมื่อมองตามนิ้วท่านไป ก็เห็นเป็นอักษรนะที่เคยเขียนอยู่บนมือหลวงปู่ ขึ้นไปติดอยู่บนขื่อนั้นแทน เป็นอันเข้าใจได้ว่าไสยศาสตร์นั้นมีอยู่จริง ซึ่งไสยศาสตร์เป็นวิชาคาถาที่หากใช้ไปในทางที่ดีจะเรียกว่าไสยขาว เช่น การปลุกเสกพระเครื่องเพื่อใช้ป้องกันอันตราย แต่หากผู้ใช้คาถามีจิตใจชั่วร้ายจะเรียกมนต์นั้นว่าไสยดำ เช่น การสั่งให้วิญ